กราบสวัสดีมิตรรักแฟน JuJiJa ทุกท่าน กลับมาพบกับผมเช่นเคยนะครับ กับ JuJiJa Gamer นั่นเองนะครับคุณผู้ชม ซีซั่นนี้นะฮะจุห่างหายไปนานมากนะครับ กับ Battle Pass Battle ใจ นะครับ รอบนี้ได้มีโอกาสมาเปิด Battle Pass นะครับ เดือนตุลาคมคุณผู้ชมนะฮะก็ซื้อแบบขวาไปละทั้งสองอันนะครับ เดี๋ยวเราไปรับของกันสักหน่อย ว่า เราจะได้อะไรบ้างนะครับ เราขออนุญาตเป็นการันตีบวกแปดละกันนะครับคุณผู้ชม ขออนุญาตเป็นการันตีบวกแปดละกันนะฮะทั้งแบบพรีเมียมและแบบ standard นะครับเออขออนุญาตคุณผู้ชมนะฮะ เดี๋ยวจูขออนุญาตไปรับของรางวัลสักครู่นะครับ หลังจากที่จูได้รับของรางวัลมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องนะฮะเรื่องเงิน M กันก่อนนะฮะว่า สำหรับ Battle Pass เดือนนี้นะฮะที่เราห่างหายไปนานเนี่ยมันจะได้เงิน M ล้วนมาสักเท่าไหร่ นะครับอ่ะก็ได้ประมาณ สองแสนห้าหมื่น นะครับ สองแสนห้าหมื่น นะผมก็ถือว่าสวยงามนะสำหรับ สองแสนห้าหมื่น นะ หลังจากที่จุได้ทำการไล่เกลือมาเป็นที่เรียบร้อยคุณผู้ชม การ์ดก็จะเหลือประมาณนี้นะฮะก็ สามใบหกใบ เก้าใบคุณผู้ชมครับ นี่คือความชิง ความชิงที่เราต้องพบเจอ นะครับ ห้าถึงแปด โอ วี อาร์ เก้าสิบเก้า ห้าถึงแปด ถ้าเป็นแปด ก็ได้ลั่น ถ้าไม่เป็นแปด ก็ได้หงอย คุณผู้ชมร่วมส่งแรงเชียร์แรงใจให้ JuJiJa ได้ก้าวเดินต่อไปนะ กูยังพูดไม่จบเลยคุณผู้ชม อะไรอ่ะเอาดีๆอายเขาเฮ้ย ใบนี้แหละอืม ใบนี้แหละมันต้องเฉิดฉายโอ้หนัก หนัก หนัก หนักข้อ มันหนักข้อจริงๆครับคุณผู้ชมผมไม่ไหวละอุ้ยอะไรเนี่ยเอาดีๆดี ไม่เป็นไรครับคุณผู้ชมไอจุไม่เคยใจเสียอยู่ละจิตใจไอจุมันสู้อยู่ตลอดเวลา เมื่อกี้แค่น้ำจิ้ม แต่นี่สิ นี่คือหมูกระทะฮะ พวกเองจะเลือกกินน้ำจิ้มหรือเลือกกินหมูกระทะวะ เออมันก็ต้องเลือกกินหมูกระทะสิแต่ไม่มีน้ำจิ้มก็ไม่เป็นไรใช่ป่ะเออหนัก ผมว่ามันหนักไปว่ะคุณผู้ชม อืม จูว่าหนักข้อไปว่ะมาหน่อยเว้ยเฮ้ยเฮ้ย ผมไม่ไหวแล้วมันหนักไป อะไรเนี่ย โอ้โห ไม่เป็นไรครับคุณผู้ชมสามใบสุดท้ายนี่แหละ ที่มันจะทำให้ผมเฉิดฉาย เฉิดฉายในยามค่ำคืน ค่ำคืนแห่งราตรี คุณผู้ชมครับ ผมจะเสก ตัวล้านล้านจากใบนี้ อย่ากระพริบตา อย่ากระพริบตาคุณผู้ชมมาแล้ว โอ้โห เดี๋ยวเรามาสรุปกันหน่อยคุณผู้ชมนะครับหลังจาก Battle Pass Battle ใจที่จุได้เปิดมาก็ประมาณนี้นะครับมีตัวชูโรงก็ มาโคร้อยนะฮะ ก็ โอ้ โอ้โหเปิดได้มาโคร้อยว่าแย่แล้วนะครับมาเช็คตลาดแย่กว่าเอาเป็นว่าถ้าเพื่อนๆชอบ คลิปนี้ยังไงก็ฝากกดติดตามฝากกดถูกใจฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจให้ JuJiJa ทำคลิปต่อไปออกมาด้วย ขอบคุณมากครับคุณผู้ชม